เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เกินแทบตายเพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลายแค่ได้ยินเท่านี้ก็ทำให้ผมได้เขินแทบตายแค่เธอนั้นฉันยิ้มเล่นเอาหัวใจของผมแทบวายแค่ได้มองเท่านั้นผมพูดตรงๆให้เธอทั้งใจ
ตกหลุมรักเธอแล้วตั้งแต่ได้เห็นได้พบแรกเจออยากจะชวนเธอไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวแล้วก็แลกเบอร์เพราะเธอนั้นคือคนที่ใช่ฉันก็แอบเก็บไปฝันละเมอไม่ต้องกังวลเลยว่าฉันจะไปมีใครฉันมีแค่เธอ แค่รอยยิ้มของเธอฉันก็มันโดนสะกดเวทมนต์ผมสัญญานะครับถ้าได้คบกันคงจะไม่ดื้อไม่สน
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
เห็นเธอน่ะงอนงอนงอนเธองอนฉันไปใหญ่รู้ดีว่าทำผิดไปที่ไหนทุกๆวันไม่ค่อยได้พูดบอกเธอ
บรรยากาศดีมากมาก
ว่าเธอนั้นสำคัญแต่มันก็
ชอบที่นี่จังเลย
สวยมากเลยเนอะแชงชอบมั้ย
เพราะว่าฉัน
ชอบค่ะ
เราแยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เดินทางมาเหนื่อยๆ ตอนเย็นค่อยออกไปเที่ยวกัน
พี่เจนพักกับแชงมั้ยคะ
โน่ ไม่ได้ เจนเป็นแฟนพี่ก็ต้องอยู่กับพี่สิ แฟนใครก็เอาไปสิ เจนเราไปกันดีกว่า
แชยองอ่ะ
แชง แค่หยอกนะ ไปพักผ่อนกันเถอะ
เจน พี่ว่าบรรยากาศดีจังเลยเนอะ ว่าไหม
ใช่ค่ะ ได้มาเที่ยวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ชาร์จแบตร่างกายด้วย
แน่ใจเหรอว่าจะได้พักอะ
แน่สิคะ พี่จะทำอะไรเจนได้
พี่ทำไม่ได้จริงๆหรอ พี่ว่าพี่ทำไปแล้วนะ
ถ้าไม่อยากนอนโซฟาเหมือนลิส ห้ามดื้อนะคะพี่ เข้าใจไหม
เรื่องอื่นพี่ไม่เคยดื้อกับเจนเลยนะ แต่เรื่องเนี้ยพี่ขอยอม
ไม่พูดด้วยแล้ว เจนนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ย
ไม่เอาไม่ให้นอน มาเที่ยวทั้งทีเจนจะนอนอย่างเดียวไม่ได้ดิ
นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะพี่
มันเกี่ยวอะไรกับกลางวันล่ะเจน
พี่อย่ามาดื้อกับหนูนะ
แต่ตอนเนี้ยพี่อยากดื้อกับหนูแล้วอะ
พี่กล้าดื้อกับหนูเหรอ ฮะ
กล้าไม่กล้าเดี๋ยวรู้ แต่ตอนเนี้ยพี่อยากดื้อกับหนูมากๆเลยครับ
เห็นเธอน่ะงอนงอนงอนเธองอนฉันไปใหญ่รู้ดีว่าทำผิดไปที่ไหนทุกๆวันไม่ค่อยได้พูดบอกเธอ
ปิดม่านทำไมเนี่ย มันมืด
มืดมืดอะดีแล้ว
พี่คะ
ก็พี่บอกแล้วเรื่องเนี้ยพี่ยอมดื้อกับหน
อย่านะ
ู
ริทบอกแม่แล้วนะ เรื่องของเรา แม่ริทจะเข้าไปคุยกับพ่อแม่แชงให้เร็วที่สุด
ลิศแน่ใจเหรอ
ไม่เคยแน่ใจและมั่นใจเท่านี้มาก่อนเลย
พ่อแม่แชงเรียกสินสอดแพงนะ สู้ไหวเหรอ
ยอมหมดตัวเลย หัวใจด้วย ถ้ายังไม่พอก็ฉุดเลย
ใครเขาจะยอมให้ฉุดกันง่ายๆเล่า ทำไมลิศถึงชอบแชงตั้งแต่ตอนนั้น
เขาเรียกว่าอาการตกหลุมรัก รักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ริทชอบทุกอย่างที่เป็นแชงตั้งแต่ตอนนั้น ริทไม่คิดเลยว่าวันนี้ริทจะมีแชงอยู่ข้างๆจริงๆ แถมเป็นนักร้องดังอีก
ทำไมล่ะ
ก็ตอนนั้นแชงดูเป็นเด็กเรียน มากกว่าเด็กกิจกรรมน่ะสิ
ก็แชงไม่ใช่คนขี้อวดเหมือนลิศนี่
ก็ริทบอกแล้วไงว่าริททำทุกอย่างให้แชงสนใจ แต่กลับโดนหมั่นไส้ซะงั้น
ก็น่าหมั่นไส้จริงนี่ ทำอะไรก็มีแต่คนกรี๊ด ไม่รู้จะกรี๊ดทำไม
แชงหึงริทตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
อย่ามามั่ว จะหึงได้ไงคะ ก็คนไม่ได้ชอบ
ไม่ชอบ แล้วทำไมยอมริทง่ายจัง
พูดแบบนี้ คืนนี้ต่างคนต่างนอน แชงนอนโซฟาเองก็ได้
ไม่เอาสิ ริทอยากนอนกอดแชงทุกคืนเลยนะ รู้รึเปล่า
แค่กอดนะ ลิศพูดเอง
โถแชง ไม่ได้สิ แค่กอดไม่ได้
ทำแบบนี้กับทุกคนรึเปล่า
แค่กับแชง จะให้ริทพูดกี่ร้อยกี่พันครั้ง ริทก็ยืนยันคำเดิมว่าริททำแบบนี้แค่กับแชง
แชงไว้ใจลิศแล้วนะ อย่าทำร้ายความรัก ความไว้ใจของแชงด้วยคำโกหก เพราะแชงจะไม่ให้อภัยลิศเลย
ริทจะไม่ทำให้แชงเสียใจเด็ดขาด
ลุกได้แล้วค่ะ น้องรออยู่นะ
จะรีบไปไหน น้อง ๆ ก็ไม่รีบเหมือนกัน
พี่เป็นคนดื้อตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็ตั้งแต่มีเจนนี่แหละครับ
พี่พูดหวานๆน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นด้วยเหรอ
พี่ก็พูดแต่กับหนูไงครับเจน ไม่ต้องรีบหรอก สองคนนั้นก็ไม่รีบเหมือนกัน
พี่กับลิสเนี่ยเหมือนกันไม่มีผิดเลย
ไม่เหมือนสิ พี่ไม่ได้เจ้าชู้เหมือนไอ้เสือซะหน่อย
พี่ ถ้าแชงรู้เรื่องสาวๆของลิสล่ะ
ไม่หรอกพี่ว่าแชงเป็นผู้หญิงคนแรกและคนเดียวที่ริทรัก พี่มั่นใจนะว่าริทจะไม่ทำให้แชงเสียใจ
เจนแค่กังวล เจนไม่อยากให้ลิสกับแชงมีปัญหากันน่ะสิ
พี่ก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ถ้ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆล่ะ มันก็เป็นบททดสอบระหว่างเขาสองคนเลยแหละ
เจนก็หวังว่าเขาสองคนจะผ่านมันไปให้ได้นะ แต่ถ้าวันนั้นมันมาถึงจริงๆ ลุกค่ะ ไปอาบน้ำกันได้แล้ว เดี๋ยวน้องๆรอ
ยอมไปก็ได้ แต่
ไม่มีแต่ค่ะ
แต่จะไปกินอะไรกันดี
ตามใจพี่เจนเลยค่ะ
พี่ว่าไปเดินหาไปเดินดูก่อนดีไหม
งั้นเราไปกันเถอะเนาะ
ลิศหิวแล้ว ไปกัน ไปกัน
ลิส อย่างอแงสิคะ
พร้อมแล้วไปกัน
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย
ว้าวสวยมากเลย
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
แม้ต้องเจออะไรที่มันร้ายโปรดฟังไว้
พี่ว่าเราเดินเข้าไปข้างในกันเถอะ
มาแข่งกัน เจนไปกับแชง พี่ไปกับลิส
ใครหาทางออกได้ก่อนคนนั้นชนะ
ถ้าสองคนนั้นชนะนะ พี่จะให้พี่ซูนอนนอกห้องเลยคอยดู
ริท พี่ว่าเรายอมแพ้กันเถอะเนาะ
ทำไมเหรอพี่
ก็ถ้าชนะอะได้นอนนอกห้อง กับแพ้อะได้นอนกอดเมีย พี่เลือกแพ้ดีกว่าจะได้นอนกอดเมีย
แชงก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าลิสจะยอมแพ้ไหม
พี่ยอมแพ้แล้วครับ
<laughs> นึกว่าจะได้มีคนนอนนอกห้องซะแล้ว
ใครจะกล้าชนะเมียล่ะ กลับกันเถอะ
อยากมาเที่ยวแบบนี้อีกจัง
ใช่ ลิศยังไม่อยากกลับเลย
แชงมีงานค่ะ อยู่หลายวันไม่ได้
ค่อยมากันใหม่ก็ได้ พี่ก็อยากเที่ยวอีก
พี่ ๆ ก็อยู่เที่ยวต่อสิคะ
ได้ไงล่ะ ค่อยมากันใหม่ก็ได้
ใช่ ๆ รอมารอบฮันนีมูนของแชงกับลิสก็ได้
หืม พี่ว่าคงรออีกไม่นานใช่ไหม